สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นวิธีการแก้ไขอาการน้ำออกตรงข้างเครื่องของเครื่องชงกาแฟรุ่น เอส เก้า หรือ เอส เจ็ดสิบสอง นะครับ วิธีแก้ไขปัญหาก็ให้พี่เตรียมเป็นเป็นไม้เสียบลูกชิ้นหรือว่าไม้อะไรแบบนี้ก็ได้ เป็นไม้ เล็กๆแบบนี้ แล้วก็จุดสังเกตก็คือให้เราถอดตัวชุดอุปกรณ์นี้ออกมาก่อนครับ ตัวเครื่องเขาจะมีรูระบายน้ำตรงนี้ครับ จะอยู่ด้านในช่องนี้เลย ก็หลักการทำงานคือ พอบล็อกชงเขาเคลื่อนตัวไปดันสลักตัววาล์วปีกผีเสื้อนะครับ น้ำเขาก็จะมีการหยดตรงนี้แล้วก็เข้าผ่านเข้าไปที่หัวบล็อกชง ซึ่งถ้ารูระบายน้ำตรงเนี้ยมันตันอ่ะ มันจะทำให้น้ำอ่ะเออ ออกมาข้างเครื่องแล้วก็ไหลออกมาตามจุดตรงนี้ได้ ก็วิธีแก้ไขให้เตรียมไม้เนี่ยครับแหย่ลงไปที่ รูด้านในเครื่องตรงนี้ ถ้าจะดูง่ายๆเดี๋ยวผมถอดตัวถาดวางแก้วออกให้ แล้วก็เดี๋ยวผมแหย่ตัวไม้ลงไปนะครับ อ่ะเนี่ยครับ รูจะมันจะออกมาตามไม้ตรงนี้ ให้พี่ใช้ไม้แยงให้ รูมันโล่งนะครับ พี่เพื่อให้น้ำอ่ะสามารถ เดนออกมาตรงถาดวางแก้วหน้าเครื่องได้ ก็จะมีประมาณนี้ครับพี่สำหรับคลิปแก้ปัญหาน้ำออกข้างเครื่อง แล้วก็หากพี่ติดขัดปัญหาตัวไหนเกี่ยวกับตัวเครื่อง สามารถทัก ผ่าน ไลน์ แอด ULKA ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยช่วยตอบแก้ปัญหา ขอบคุณครับ